เอามานะจ๊ะพี่มา เอามานะจ๊ะพี่มาน้องจะพาพี่ไปล่องโขงร่องเรือจากท่าสำโรงร่องเรือจากท่าสำโรงลอยล่องโขงและพาไปด้วยกันผ่านบ้านผาชันพากันชมวิว ทิวทัศน์สองฝั่งลำโขงทิวทัศน์สองฝั่งลำโขงเป็นป่าเป็นดงเป็นภูเป็นผาเรือผ่านถึงบ้านดงนา เรือผ่านถึงบ้านดงนาวัดปู่พมาตั้งอยู่ริมน้ำผู้ป่างอนคามสวยงามหนักหนา พระเทพเคยเสด็จมา พระเทพเคยเสด็จมาแผ่ความเมตตาพวกเขาฝั่งโขงพวกเขาเคยกับเฝ้าพระองค์พวกเขาเคยกับเฝ้าพระองค์อยู่ป่าอยู่ดงพระองค์ยังอยู่สาได้เสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเขาหมู่เฮาและอยู่คงริมน้ำหมู่เฮาและอยู่คงริมน้ำป่าดงนาท่ามเขตสีเมืองใหม่ชายแดนไทยติดกับวังซ้ายเด้อพาใหญ่แม่นอวยลอง น้ำมูลขั้วคนเก่าขานน้ำมูลขั้วคนเก่าขานมีมาช้านานดินแดนแห่งนี้น้ำมูลมาจดโค้งพอดีน้ำมูลมาจดโค้งพอดีเอิ้นน้ำสองสีน้ำมูลเลยส่งน้ำมูลน้ำโขงก็เชื่อมโยงไมตรี น้ำสองสีนี่เป็นผ้าเฮาเอิญสองสีนี่เป็นผ้าเฮาเอิญมันไหลวนจำได้บ่อุ่นขันผ้าเอิญขันมาตั้งแต่พุ่นมันไหลวนส่งทะเลผ่านปักแซ่ไหลลงที่ลี่ไหลลงลีผี ยางามพุ่นเออ